สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเครื่องคุกกันบ้างนะ เพราะว่าไอ้คุกกับผมเนี่ย มันคุ้นเคยกันนะ ก็อยากจะมามาเล่าให้ฟังในเรื่องเกี่ยวกับคุกเนี่ยเพราะมีคนโจมตีว่า ผู้บัญชาการเรือนจำนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งเป็นเรือนจำ เรือนจำความมั่นคงคือเป็นเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงมากๆเลย ที่คุมขังไอ้เสี่ยแป้งนะครับแล้วก็เสี่ยแป้งมันหนี ไปได้ก็ไม่ได้หนีจากเรือนจำนะเพราะเรือนจำมันมีความมั่นคงสูงแต่มันก็ไปที่โรงพยาบาลแล้วไปหนีตรงนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับโรง เรือนจำนะแล้วก็ผู้บัญชาการเรือนจำนครศรีธรรมราชเนี่ยก็โดน ย้าย ไม่ได้ย้ายเราเอามาเก็บไว้ก่อนนะครับผม เอามาเก็บไว้ แล้วพอมีคำสั่งตอนนี้มันเป็นคำสั่งใหญ่นะเป็นคำสั่งล็อตใหญ่ มันมีคำสั่งเก้าสิบสองรายก็คือมันครบ ครบจะต้องมีโยกย้ายถ่ายเท ก็คือผบ.มันอยู่ครบสี่ปีอย่างเงี้ย มันก็ย้ายไปนู่นไปนี่ไปนั่นบางคนก็ย้ายสูงขึ้นก็คือพอเรือนจำ จังหวัดที่ใหญ่ขึ้นก็คือเรือนจำกลางอย่างนี้ครับนครศรีธรรมราชนี่ก็คือเรือนจำกลางนี่แหละครับก็ใหญ่ขึ้นไม่มีจากเรือนจำกลางมาเป็นเรือนจำ จังหวัดไม่มีนะก็โยกกันไปไปอยู่จังหวัดเล็กจังหวัดใหญ่อะไรก็ว่ากันไปแต่เรือนจำจังหวัดนี้มันก็แปลกๆนะมันไม่ใช่เรือนจำที่จังหวัดในชื่อของเรานะ มันเป็นเรือนจำจังหวัดที่ จังหวัดนั้นมีศาลไม่ใช่จังหวัดนั้นอำเภอนั้นมีศาลอย่างเรือนจำจังหวัดสีคิ้วเนี่ยมันมีศาลจังหวัดสีคิ้วนะเรือนจำ จังหวัดสวรรคโลกครับมันมีศาล จังหวัดสวรรคโลกนะแต่มันอยู่ในอำเภออ่ะมันมันก็แต่มันตั้งมาตั้งแต่โบราณแล้วเพราะโบราณบางที่ก็เป็นจังหวัดบางที่ก็ไม่ได้เป็นจังหวัดทำนองนี้นะเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรแล้วที่ไหนมีศาลตั้งอยู่ที่นั่นก็จะมีเรือนจำจังหวัดตั้งอยู่ นะในความเข้าใจของผมปรากฏว่ามีคำสั่งโยกย้าย ไอ้ผบ.เรือนจำนครศรีธรรมราชคนเนี่ยครับ เขาได้ ย้ายคือมีคำสั่งย้ายจากเรือนจำนครศรีธรรมราชไปเป็นผู้ตรวจการ กรม นะ โดยคำสั่งของ รองปลัดครับนายสหการเพชรนรินทร์เป็นรองปลัดรองปลัดกระทรวงยุติธรรมรักษาการราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ไอ้รองปลัดคนนี้นะครับรอโปรดเกล้าก็จะได้เป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วล่ะ นะ นายสหการเพชรนรินทร์นะครับ ก็มีเผยแพร่คำสั่งออกไปปรากฏว่าผอ.เรือนจำเนี่ยก็ได้ ย้าย ไปเป็นผู้ตรวจการกรม นะ แล้วไงต่อ ก็มีคำโวยวายมีการ พูดจากันว่า ในเมื่อผู้บัญชาการเรือนจำนั้นมีความผิดอ่ะ แล้วทำไมให้ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น ผู้บัญชาการเรือนจำก็คือนายณรงค์หนูคงเนี่ย ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้น เฮ้ยมีความผิดนักโทษหนีไปได้ แล้วย้ายไปอยู่ที่ใหญ่ขึ้นได้ด้วยเหรอ มันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยเหรออะไรเหรอมันไม่เกิดความยุติธรรมอะไรปุ๊บผมจะบอกให้ไอ้ข่าวนี้มันไม่ได้ข่าวที่เป็นเรื่องจริงทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือการที่ย้ายจากผู้บัญชาการเรือนจำกลางนะไปเป็นผู้ตรวจ ราชการกรมนะมันซีเท่ากันนะนะ มันซีเก้า แล้วจะบอกให้นะไม่มีผู้บัญชาการเรือนจำคนไหน อยากจะไปเป็นผู้ตรวจการกรม เพราะผู้ตรวจการกรมก็เหมือนกับเอาไปแขวนนะครับ ตรวจราชการกรมคือหน้าที่คือไม่มีอะไรเลยนะ รอฟังคำสั่งจากอธิบดีอธิบดีก็สั่งเฮ้ย มึงไปดูเรือนจำ พิษณุโลกหน่อยดิอ่ะ เฮ้ย มึงไปดูเรือนจำ สีคิ้วหน่อยดิเฮ้ยมึงไปดูเรือนจำ ชลบุรีหน่อยสิอะไรทำนองนี้เกิดมีเรื่องมีอะไรก็ อธิบดีก็จะสั่งให้ไปดู นะ ผู้ตรวจราชการกรมนะ มันยศนะน้อยกว่ารองอธิบดีอีกนะ เอาจริงๆน้อยกว่า เข้าใจไหมเออแต่ถ้าย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงเนี่ย โอ้มันขึ้นเป็นสี่สิบเลยนะ เข้าใจไหมไอ้นี่มันสี่เก้าเพราะฉะนั้นไม่ใช่ครับและการที่เขาย้ายไปก็เหมือนกับเอาไปแขวนไว้ เพื่อที่ได้ตรวจสอบ ได้ง่ายขึ้น แล้วมันถึงวาระยอกย้ายพอดีไงพอไปปุ๊บก็ตรวจสอบ เพราะว่าตอนนี้ก็ตรวจสอบอยู่ว่ามีความผิดไหมมันโยงไปถึงผู้บัญชาการเรือนจำ กลางหรือเปล่ามันมีอะไรมีเกี่ยวข้องไหมมีรับเงินไหมมีรับใต้โต๊ะไหมอะไรทำนองนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่ที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังเพราะข่าวมันออกไปบางทีมันก็ไม่ให้ความเป็นธรรมกับกรมราชทัณฑ์ไม่ให้ความเป็นธรรมกับรักษาการอธิบดีกรมราชทัณฑ์บางทีมันเป็นอย่างนี้แต่ผู้จัดการเรือนจำคนเนี้ยนะ คุณณรงค์เนี่ยนะนายณรงค์เนี่ยนะก็ ก็รู้สึกว่า น่าจะมีความสามารถสูงนะ เพราะว่าลองไปเช็คประวัตินายณรงค์หนูคงเนี่ยนะ เราจะรู้ว่า เคยมีปัญหานักโทษหนีออกจากคุกมาแล้วในสมัยท่านเป็นผบ.อย่าไปบอกเลยว่าที่ไหนมีมาแล้วแต่ก็ไม่ได้โดนลงโทษอะไรก็มาเป็นผู้บัญชาการเรือนจำกลาง นครศรีธรรมราชซึ่งเรือนจำนี้มันเหนือกว่าเรือนจำกลางที่อื่นเพราะมันเป็นเรือนกลางจำ ที่มีความมั่นคงแบบสุดๆคือแหกคุกยากว่างั้นเนี่ย โคตรยากแต่ผมดูนะมั่นคงไม่มั่นคงผมเข้าไปดูแล้วมันก็ไม่รู้จะแหกคุกยังไงมันมันก็ มันก็ยากทุกคุกอะครับ แค่แม่งไปโดนขังในในโรงพักนึงยังไม่รู้จะแหกยังไงเลย เอาจริง มันมันไม่ มันไม่มียากง่ายอะไรหรอกครับเพียงแต่เขาก็เอาคนแบบว่า ไอ้นักโทษแม่งคดี แรงๆประหารชีวิต คดีแม่งฆ่าคนอะไรเงี้ยให้ไปอยู่รวมกัน เข้าใจป่ะไปอยู่รวมกันไปอยู่กันเยอะๆเออมันก็เป็นทำนองนั้นแหละนะแต่มันก็เท่นะ ถ้าเราเป็นนักโทษเขาไม่เรียกนักโทษนะเขาเรียกผู้ต้องขังอ่ะ ถ้าเราเป็นตุ๊กของมันเท่นะเว้ยเฮ้ย สมมุติมันเจอกันนะแต่มันคงไม่เจอกันนะถ้ามันมีเจอสัมมนาอะไรกันนะถ้าเป็นนักโทษนะเอาออกมาจากคุกแล้วดีกว่าโอเคเฮ้ยมึงเคยติดคุกไหนวะกูติดคุกที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชเว้ยเป็นเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงสุดในประเทศมึงติดที่ไหน เรือนจำพิษโลกโอ้ยเด็กๆอะไรแบบนี้มันไว้ไปคุยข่มกันได้ครับผมอ้าว ก็อยากจะให้ความเป็นธรรมแล้วกันว่ารายการของผมเนี่ยกิจขยี้ข่าวอ่ะ ก็จะเสนอเรื่องราวที่ มันดีๆก็มีนะแต่มันไม่ค่อยมีไง แต่ผมอยากจะเสนอเพื่อที่ไป เป็นคู่ขนานกับสื่อกระแสหลักนะบางทีสื่อกระแสหลักแม่งมั่วไง แม่งออกมามั่วคือบางครั้งก็เชื่อไม่ได้ไงเพราะแหล่งข่าวอย่างแหล่งข่าวของผมกับแหล่งข่าวสื่อกระแสหลักมันคนละแหล่งข่าวบางครั้งก็เป็นแหล่งข่าวเดียวกันบางครั้งก็คล้ายๆกัน แล้วแต่มันอยู่ที่คนเป็นพิธีกร เป็นไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นนักข่าวนักข่าวมันไม่ใช่นักข่าวหรอกมันเป็นผู้ประกาศข่าวมันเป็นพิธีกร พูดเรื่องข่าวครับไอ้นักข่าวจริงๆมันลงพื้นที่ครับ มันเหนื่อยยากแสนเข็ญมากและไอ้นักข่าวลงพื้นที่เสร็จก็เอาข้อมูลมาให้ไอ้ผู้ประกาศข่าวเนี่ย มาคุยพอมาคุยเสร็จ มันก็ดังไอ้ผู้ประกาศข่าวดังบางทีก็คุยผิดคุยถูกเพราะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์จริงไง เข้าใจป่ะจะเรียกว่านักข่าวก็ไม่ถูก ไม่ถูกเอาจริงแล้วบางทีก็แม่งมั่วแม่งไม่มีความรู้แม่งไม่มีประสบการณ์บางทีก็อยู่ๆก็มาเป็นผู้ประกาศเลยไม่ได้เป็น นักข่าวในพื้นที่ที่ลงพื้นที่มาก่อน จริงๆเพราะฉะนั้นมันก็มั่วไงเข้าใจป่ะบางทีมันก็มั่วนะ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอที่มันไม่มั่วไง นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฟังข่าวกับสื่อกระแสหลักผมก็งงๆอยู่อย่างไอ้เสี่ยแป้งอ่ะบอกโดนวิสามัญแล้วอ้าว ไอ้แหล่งข่าวของเราแม่งบอกมันหนีได้เอาไอ้นี่บอกโดนวิสาอะไรวะมันยังไงวะเออครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับตอนนี้ผมอยู่กลางทุ่งนา กลางทุ่งนาอำเภอเมืองนะครับนี่ทุ่งนาที่ผืนนี้นะประมาณ ถ้าจะซื้อขายกันนะก็ประมาณสองร้อยล้าน แต่เจ้าของที่เขามาทำนา <laughs> เท่ไหม โอเคคนมีตังค์ครับทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดหรอกนะครับผม มาซื้อหนังสือผมดีกว่าคาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มนี้ ผมบรรจงแต่งผมใส่ สิ่งที่ผมมีทั้งหมดไปอยู่ในนี้เลยนะครับมีเรื่องราวขององค์เทพต่างๆมีวิธีการพิธีกรรมต่างๆอยู่ในนี้เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทครับ เอาเงินไปเข้ากองทุนอิสระพลครับดูแลผู้ยากไร้กับหมาจรจัด นะ ก็มาช่วยกันหน่อยเยอะๆแล้วก็ซื้อฝากปีใหม่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานลูกน้องในที่ทำงานนะซื้อมาฝากซื้อไปฝากด้วยครับ เล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเองนะ มาช่วยช่วยกันหน่อยนะครับผม ติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปนาทีเดียวครับมีคาถางแกนตัดมีน้ำหอมสายมูครับมนตามีพระพุทธิราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคซึ่งลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตศิลปาจารย์แห่งชาติเป็นผู้ สร้างนะครับ มีทั้งพระบูชาแล้วก็พระ เหรียญนะครับผมแล้วก็มีกล้วยตากบางกระทุ่มมีกล้วยกวนมะพร้าวกวนมะขามกวนบวยสามรสแล้วก็มะเขือเทศอบแห้งครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามคลิปผมจนจบขอให้ท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ